จักรยานยนต์ชนรถจอดข้างทางไถลฟาดเสาไฟฟ้าอาการสาหัส เวลาประมาณ ตี 3 คืนที่ผ่านมานะคะ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนรถจอดข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดบนถนนสุขุมวิทช่วงปากซอยสุขุมวิทพัทยา 3 ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยรีบไปตรวจสอบค่ะ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่นหนู 6598 ชลบุรี มีร่องรอยถูกชนที่ด้านท้ายฝั่งซ้าย ข้างกันบนฟุตบาท พบซากรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนสีฟ้า หมายเลขทะเบียน 2 กไก่ทผู้เฒ่า 5002 ชลบุรี ชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงได้รับความเสียหายยับเยิน บนพื้นถนนพบร่างคนขี่นะคะ เป็นผู้ชายอายุประมาณ 35-40 ปี ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสนอนจมกองเลือด เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลเร่งด่วน เบื้องต้นไม่มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์ แต่จากร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุสันนิษฐานว่ารถยนต์กระบะจอดอยู่ริมทาง ส่วนรถจักรยานยนต์ได้พุ่งชนเข้าที่ด้านท้าย ก่อนตัวรถจะเหินพุ่งขึ้นไป ชนเสาไฟฟ้าแรงสูง จนได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะคะ จะต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน เพื่อสรุปหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไป นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน